ขึ้นเครื่องไปลงสนามบินจำได้เลยคุยกับคุยว่าคุยเราจะเที่ยวกันยังไงดีวะลงโฮจิมินห์ คุยบอกเฮ้ยทริปนี้กูว่า local food ไหม local trip ผมหันดูแบบ ดูแปลกๆว่ะพี่มาถึงนี่ต้องกิน อ่ะกินเดินไป ไอ้ฮุยก็ให้ไปถามผมก็เดินไปถามตู้เป็นตู้กระจกเป็นตู้ก๋วยเตี๋ยว เป็นป้าแก่ๆชาวเวียดนามก็ไปนั่งรอจนพอแบบมาเสิร์ฟเป็นเฝอมีเนื้อแบบเนื้อเหมือนเนื้อวัวแต่มันสีดำคล้ำมากเลยกินได้ป่าวะฮุยไอ้ฮุยหยิบกินเหมือนวัวเลยมึงแต่เหมือนวัวแต่ก็ไม่ใช่แต่ตึงๆกูว่าวัวฮุยกูไม่กินเนื้อวัวว่ะมึงไม่ได้กินเนื้อวัวเพื่อน มึงกิน local food โอเค นี่คือ local food ปลอบใจตัวเองไปกินเสร็จปุ๊บ sorry how much เขาเดินมา วู้ผมก็ทำตามแล้วกดเลขเครื่องคิดเลขมาขึ้นมา 50,000 2 ชาม 50,000 ผมแบบผมกับไอ้ฮุยจำได้เลยมองหน้ากัน มึงคำนวณค่าเงินดิอีเนี่ยก็โกงกันแล้วเปล่าวะเราไม่รู้ว่ามันคูณไงพอคูณปุ๊บอ๋อ17 18 บาทเอามึงจ่ายเขาเลยตอนนั้นผมยังจำได้ฮุยบอกผมว่ามึงติ๊กก็จ่าย 70,000 เลยโชว์รวยเลยเงี้ย พอตอนกลางคืนเราคุยกันว่าทริปเนี่ยเราจะพยายามไม่นอนโรงแรมเราจะนอนรถข้ามเมืองเพื่อที่ตอนกลางคืนเราจะได้ไม่ต้องเช่าโรงแรมแล้วเราก็ไปนอนบนรถบัสแบบข้ามเมืองนอนตื่นเช้าเราก็ไปถึงอีกเมืองหนึ่งแล้วก็เที่ยวเลยคืนนั้นก็จากโฮจิมินห์ก็ขึ้นรถซึ่งรถเนี่ยมันต้องขับประมาณแบบ 7-8 ชั่วโมงเลยตอนนั้นรถมันเป็นรถนอนมันปรับนั่งไม่ได้มันเป็นที่นอนมี2ชั้นชั้นบนชั้นล่างไอ้หุยก็นอนชั้นล่างกับผมมีทางเดินขั้นเรารถออกไปมาชั่วโมงหนึ่งผมเริ่มหลับไอ้หุยก็สะกิด มึงมีอะไรเพื่อนบนนี้เขามีห้องน้ำเปล่าวะถ้าตามแบบรถทัวร์บ้านเรามันก็ต้องมีดิวะใช่ไหมก็วิ่งข้ามเมืองกูว่ามีนะไอ้หุยเราวะกูไม่เห็นเลยอ่ะมึงไปเช็คก่อนเพื่อนไอ้หุยก็เดินไปเช็คไอ้หุยก็กลับมาบอกพี่ แม่งไม่มีห้องน้ำแล้วมึงเป็นไรกูปวดท้องมากเลยกูว่า local food ผมอะรู้สึกว่าแบบชิบหายแล้วเพื่อนเราปวดท้องอะแต่กูไม่ปวดอะ ผมก็เลยเดี๋ยวกูลองดูให้ก็ได้เพื่อนผมมาเดินลองเดินไปที่คนขับถามว่าแบบมีจุดพักรถไหม แต่เป็นภาษาอังกฤษแม่งไม่ตอบจนผมถามอีกครั้งหนึ่งมันถึงชี้ไปที่นาฬิกา แม่งชี้เลย five stop ต้องรอตี 5รถถึงจะหยุดซึ่งตอนนั้นผมคิดแล้วว่าเพื่อนผมหยุดไม่ได้หรอก สุดท้ายผมก็กลับมาบอกคุยเฮ้ยคุยกูรู้แล้วมึงต้องทนแล้วผมก็หลับไปเลยเว้ย
ผับบาร์ไหนอยากให้ผมไปโชว์แบบเด็ดๆเลยนะฮะเหนือใต้ออกตกบอกผมเลยนะครับ ติดต่อยืนเดี่ยวเลย เดี๋ยวผมบินไปหา